กันโง่ช่างใหญ่ในที่สุดช่างใหญ่คิดว่าจะทำชั้นถอดเบาะออกแล้วนะคะ ทำเป็นรถตู้อเนกประสงค์ดีกว่า สองตายาย สองตายายทำเป็นรถตู้อเนกประสงค์ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายแมว in Finland นะคะ วันนี้พาท่านชมอีกคลิปหนึ่งนะคะ จากเมื่อวานช่างใหญ่คิดว่าจะขายวันนี้คิดว่าทำเป็นรถตู้อเนกประสงค์ดีกว่าค่ะ ใส่เดินทางสองตายายแล้วก็มีโต๊ะกินอาหารมีอะไรต่ออะไรบรรทุกไป กว้างมากค่ะ สะดวกสบาย ตอนนี้ช่างใหญ่กำลังคิดว่าจะทำพื้นตรงนี้ให้เรียบเท่ากัน ถอดเบาะออกแล้วค่ะเมื่อวานถอดเบาะหลังออกแล้ว ช่างใหญ่กำลังทำการวัด ทำการวัด ทำการวัดจะแปลงรูปรถนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็จะไปที่ตรอเนาะต้องไปที่ตรอให้เขาตรวจสภาพแล้วก็ทำเป็นเสียภาษีแบบรถสองที่นั่ง เนี่ยค่ะ ช่างใหญ่ก็คิดการทำตอนนี้ ช่างใหญ่กำลังวัดทำพื้นตรงนี้ให้สวยแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อย สองตายายออกเดินทาง มีผ้าห่มที่หลับที่นอน ไปไหนไปกันทีนี้ <laughs> อเนกประสงค์สองตายาย <laughs> รถอเนกประสงค์สองตายายค่ะ ช่างใหญ่กำลังทำหน้าที่ เนี่ยค่ะ เรโนกังโงกันโงคนไทยก็จะเรียกว่ากันโง่เนาะ <laughs> อ่านภาษาไทยอ่านว่ากันโง่นะคะ วันนี้ช่างใหญ่ก็ทำการแปลงสภาพแล้ว เดี๋ยวก็จะไปให้ เนี่ยค่ะ กันโง่ กันโง่ช่างใหญ่ทำเสร็จแล้วก็จะต้องไปที่ตรวจสภาพรถเหมือนบ้านเราละค่ะ แล้วเขาก็ออกให้ว่าทำเป็นรถสองที่นั่ง เนี่ยค่ะ กว้างจริงค่ะ กว้าง เราก็จะเอาออกทำความสะอาดให้ดี ของตายายก็บรรทุกกาแฟอาหาร เบาะนั่งผ้าห่มอะไรก็เอาไป เดินทางได้ค่ะ สบายสบายเลยสองตายาย สะอาดค่ะรถคันนี้ อายุหลายปีก็จริงขับ200,000กว่าแล้ว จะ300,000แล้วค่ะ แต่ว่าสะอาดมาก เกียร์ทุกอย่างช่างใหญ่เปลี่ยนหมดนะคะ สายพาน timing ทุกอย่างเลยค่ะ ช่างใหญ่ทำครบเรียบร้อยเลย วันนี้ก็นั่นแหละค่ะ เลยมาบอกให้เพื่อนๆฟังว่า ช่างใหญ่หลงรักไปแล้ว <laughs> ช่างใหญ่หลงรักกันโง่ไปแล้ว เดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็จะให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ยายแมวก็ทำได้แต่คลิปสั้นๆนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ รถคู่ใจ นู่นรถเลขาอยู่ตรงนู้น รถเลขาคันนี้ก็จะรอขายค่ะ นี่รถออกกำลังกายของยายแมว คู่ใจยายแมว มาดูช่างใหญ่ทำ มาดูช่างใหญ่คิดการทำ ทำได้ทุกอย่างค่ะ ช่างใหญ่เก่งมากๆ ช่างใหญ่เก่งมากจริงๆค่ะเพื่อนๆ นี่
โอ้
นี่ช่างใหญ่เก่งมาก สวัสดีครับหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
ช่างใหญ่จะทำอะไรคะ
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง ช่างใหญ่จะทำอะไร ช่างใหญ่คิดว่าจะทำอะไรคะ
โอ้
จะทำอะไรคะวันนี้
ไม่รู้ทำอะไร ไม่รู้ทำอะไร
ช่างใหญ่กำลังคิดแปลงรถ <laughs> บ๊ายบายค่ะ คลิปจะยาวไปนะคะ สวัสดีค่ะ